แม่เฒ่ามาเผาท่านผู้ชม จักสิเฮ็ดได้เนาะ Khamseng สิได้มาอยู่บ่บาดนี้บ่เนาะเฮ็ดของกินให้แม่เฒ่าก่อนมื้อนี้
โอ้ยเหียลงคันแม่เฒ่าลาหัวคักแท้น้อบัดนี้
อิหยังอันนี้บ้านึกว่า
คนมาพันเด้มื้ออื่น
หัวงู
โซ่นะ ตอนปลาแดก มื้อสิไป
ของมัก <laughs> โอ้จีกตอน
ล้างแล้ว
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ
สบายดี
มื้อนี้มาพบพ้ออยู่ที่ห้องน้องรัฐคือเก่าพี่น้อง
บ่แม่นของ แบงค์ตัวนี้
ก็ใกล้กันนี่ห้องเพิ่นก็ทางหลัง
โทรมาของอยู่
มื้อนี้เรามาหาน้องรัฐเนาะเพิ่นเลิกเรียนยามแลงท่านผู้ชม มื้อนี้เราสิมาเว้า ตัวใดเราอยากเราข้องใจเนาะเราสิมาเว้าเนาะเราสิมาถามว่า
บอกว่า
แม่มา แม่มาได้สิเฮ็ดแนวใด
อิหยัง สิเฮ็ดอิหยังพี่ว่าบ่แม่นมาก็สิเป็นหยัง
แม่เฒ่ามาเผาท่านผู้ชม จักสิเฮ็ดได้เนาะ Khamseng สิได้มาอยู่บ่บาดนี้ แม่เฒ่า
อ้าวว่าอาจสิเป็นอีสังสิได้เฮ็ดอิหยัง
แม่เฒ่าพุ่นเนาะ แม่เฒ่านั่งเล่นอยู่พุ่นเนาะหน้าห้อง
สติก่อนเลยท่า
แต่ว่านี่หน้าห้องเซฟแบงค์เนาะเบอร์1 ห้องน้องรัฐก็ห้องเบอร์4เนาะ
จนดีจนดี อืม
เบอร์4เนาะแต่เราสิมาเฮ็ดเมนูมื้อนี้ตำซั่วหอยเนาะหอยเชอรี่ มาตำหอยเนาะแล้วก็นึ่งข้าว
เออตำหอยแล้วก็แกงหน่อไม้
เฮ็ ดกินอิหยังยามแลงแหละท่านผู้ชมสู่
กินกินยามแลง
สิมากินข้าวนำแม่เฒ่ามื้อนี้เนาะ ตายแล้วนี่แม่เฒ่าก็มาท่านผู้ชมจักสิเฮ็ดแนวใด
มาอยู่พี่
เลาสิมาอยู่พี้เลามาเวียกเลาหั้นแหละแล้วก็มาเช่าห้อง
เป็นจั่งใดความในใจเป็นจั่งใด
มาเช่าห้องอยู่ข้างๆลูกสาวเพิ่นเนาะ ถามแล้วหว่างเพลนี่ถามเพิ่นว่า
ว่า
มาเผาลูกสาวเพิ่นน่ะ
เฝ้าแม่นเผา
ย้านบ่ได้ค่าดอง
<laughs>
ลูกสาวไปเลาะดูลูกสาวไปเลาะดูท่านผู้ชม
หั้นแหล้ว ก็อย่าเลยซั้น
ฮะ เป็นแนวใดเฮาแม่เฒ่าแม่มา
อ้ายสิเกี่ยวหยังกันแม่มาก็แม่มาแล้วสิเป็นอิหยัง
สิได้แพงกันบ่
<laughs> เออตัวนี้ก็แพงให้แม่เห็น
อา
เออ
แม่เฒ่ามาท่านผู้ชมตายโลดบัดนี้จักสิเฮ็ดแนวใด
สิเป็นอิหยังมันก็ธรรมดา
ธรรมดา
เอ้า
ข้อยนี่ติ
เป็นจั่งใดจะเป็นจั่งใด
มาเผาอยู่ใกล้ๆเนาะห้องติดกันเลย <laughs> จักหน่อย
เลาสิย้ายเอาข้อยไปอยู่นำหั้นติ
แหน่แฮ่งหนักบาด บ่ได้ชูนนะ
เอาเจ้าก็มาเล่นโอ๊ย
เจ้าไปห้องข้อยแล้วไปแพงกันอยู่พู้นก็ได้
บ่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  เปลืองน้ำมันรถข้อย
<laughs> อะ เฮ็ดกินก่อนสิเฮ็ดแนวใดนี่
ช่วยเขาไหม
เอาจับ จับดีๆอย่าติ้งอย่าติ้ง
เฮ็ดให้แม่เฒ่าเบิ่งเบิ่ง เฮ็ดให้แม่เฒ่าเบิ่งเบิ่ง
รับบ่แน่ <laughs> นั่นน่ะคือ ไปเช็กแล้วบ่
เสร็จแล้วจักหน่อยจั่งสู้ใหม่
อยู่ห้องเนาะมื้อนี้เราสิมากินตำแล้วก็แกงหน่อไม้นำบ่
อ่ะเออจะเฮ็ดได้ตาม
การน้องเป็ด
เฮ็ดให้แม่เฒ่ากินได้เด้อ
ยามมันเข้ม
อ้า
ยามมันเข้มเนาะ
เวลา กลัวอะไรนี่
ตำบ่เป็น ตีต่อก่อนบ่ บ่เนาะเฮ็ดของกินให้แม่เฒ่าก่อนมื้อนี้ <laughs> ยังได้เขาเฮ็ดให้เขาเฮ็ดจังได๋นี่
สิเป็นกินอยู่บ่เด้ เอาช่วยเขาติ
จักหน่อยบ่ จักหน่อย
ช่วยได้แล้วแน่นี่พริกหล่นได้เด้
ช่วยซื่อๆ
เด้ที่เขาได้เลยเนาะ
ใส่ติ๊บข้าวเลย
หันเออควัดควัดแล้วก็ถอกใส่เลย แบบเฮาซื้ออิหยังก็บ่ทันเบิดซ้ำ
อะไร
อื้อติดโควิดบ่จักเนาะ
เป็นหวัดเนาะมันแผลท่านผู้ชมจักบ่จักสิเฮ็ดแนวใด
แผลซังอิหยังแม่เฒ่ามานี่แพ้โลด
คือฝุ่นคือหยังนี่ก็
<laughs> แม่เฒ่ามานี่แพ้เลย เออ
แม่เฒ่าก็มาเป็นอิหยังวะ เป็นกลางของโค
กล่าวกล่าวเอากล่าวเอา
<laughs> แม่เฒ่าเนาะ เราสิเมื่อง่ายอยู่บ่
อยู่เป็น ปีสองปีพู้นแหละ
อายุ ก็ตายแล้วนั่นนี่เนาะ
ชั่วข้อยเรียนจบพู้นแหละ เอ้าสิตายอิหยัง แต่ก็จุ่มน้ำก่อนติ
นี่แหละ
เขาไปเอาแนวน่ะ
เออ
เยอะเยอะเยอะ โอ้ยเหียลงให้แม่เฒ่าลาหัวคักแท้น้อบัดนี้ โซ่สเต็ปหลายวะ ช่วยได้หลายช่วยได้หลายจุ่มลงโอ้หั่นนี่แหละ โอ้ยแบบคืออยากหายเนาะ
จักหมาเนี่ยเนาะ
อ้าว
จักหมาเนี่ย
เว้าไผนี่ เว้าไผ
คอยนี่จักหมาเนี่ย
บ่แล้วว่าเว้าให้แม่ข้อย ถูกอีหลีโลดแหละคันเว้าให้แม่ข้อยหั้นนะ
ไม่เท้าแนมเลยไม่เท้าแนมแล้ว
เป็นไรแล้วเดี๋ยวไป มื้อสั่นเลยได้หิวข้าวนี่ ค่อยๆเดี๋ยวแม่เฒ่าให้ เด้อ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  ช่วยเลยไว้
เรียบร้อย
โป้งเอาทานใส่บัดนี้
เปิดไว้ก่อนหน่อยหนึง
เปิดเนี่ย
เข้านี่ได้วะ เปิดไว้ให้อ้ายมันออกก่อน
เอาเข้าใส่เลยบ่ได้
มันสิ เละโพดเนาะ เพราะว่ามันบ่มีกระโตกช่วยเข้าอิหยังหั้นนะ
ว่าเจ้าก็เอิ้นกระโตกบ่
เออ
นิสัยบ่ดี
เป็นหวัด
เป็นหวัดคอในติดาเก่า เบิดปีศีรษะเนาะหวัดเจ้าเนาะ
ใช่ทาน
ตายทานสอบบักใหญ่บ่เห็นบ่
เออ ตื่นเต้นตื่นเต้น
อ๋อ แม่เฒ่ามามื้อเดียวเป็นจั่งซั้นบ่จ๊ะ เกิน ไปล้างมือค่ะไปล้าง โอ๊ย จะแม่นเนาะ
แม่เฒ่าบ่เห็นดอกไป ไปเอาเครื่องมาตำ สีทานี่บ่หันไปเด้อแม่เฒ่าอยู่แม่เฒ่าอยู่พุ่น
ห่วยเจ้าก็ไปติเจ้าเฮ็ด เจ้าก็ไปติเจ้าเฮ็ด
เออไปเอามาพี่ก็สิตำนี่
ห่วยเจ้าก็ไปเอา
ว่านะแม่เฒ่านั่งอยู่หน้าห้อง
อ้าวว่าเด้ พี่บ่าวมานั่ง
อ่ะท่านผู้ชมถ้าเจอกันตอนสิตำเนาะ
ไปไหว้แม่เฒ่าแล้วบ่จ๊ะยัง
ไหวเลยเด้อ
ตอนใดข้อยคือบ่เห็น
ไหววังเพนพูดแต่มาเจ้าบ่ได้อยู่
ข้อยบ่เห็น ข้อยบ่เห็น
เจ้าไปโรงเรียน
ข้อยบ่เห็นข้อยเอาไว้
บ
เอาไว้ข้อยบ่เห็นเอาแน่แน่
่ สวัสดี
เลยอยู่พู้น
<laughs> เจอกันตอนตำ
เออเขาได้กับสไลด์ตีโดด
ยัง 18 พัน
อีเตะเขาได้กับสไลด์กับจริงเลย มาซื้อเมื่อไหร่ใส่
จะได้อยู่จ้ะ
โอ้ยจนตื่น
โอ้
ใส่กับเพื่อนนี่
เท่าไหร่กระถางหันยาเบิ่งหันเอา
น้องเต้นมาแต่ตลาด
นี่เบอร์ค่ะ
เครื่องใส่ในกระถางหัน
ที่แปด
กำลังมาแต่ตลาดพี่น้อง
ใส่เกือบแปะมันจะมวน
ฝากซองได้เด้อฝากซองได้เด้อ ฝากซองนะ
เออแบ่งเคซี่
เออ
ไป
เขามีคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งตลอดปีเด้อ
ทุกวันเนาะ
นี่
มันสิกลับไปหยอกผู้สาวขายเกือบ
ฮะ
บ่มีเกือบไปขายเกือบอยู่มีแต่บ่มีเกือบไปตาใสพอดี
ไปโต้งน้ำอาบที่นี่นี่โอ้นี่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 โอ้นี่ นี่ปลั๊กไฟนี่เออบอก
เดี๋ยวเท่านั้นแหละ
เลือก
นี่นี่นี่ปลั๊กไฟ
ปักไทย35,000เด้ออยู่
เออเออเอาของไทยให้มันจังดีแต่ทางไหนมาทางไหนจังใหญ่
ของกินทั้ง เครื่องคั่วแมสไป30
เบิด เบิด3 4 แสน
ยาวเติบเนี่ย
ซื้อเครื่องเนาะแม่เพิ่นไปซื้อ
3 แสน
ให้น้องเต้นกับแบ่งไปซื้อเครื่องอุ้ยเบิ่งหน้าดำบ่ดำ
ไม่ใช่
เขาไปใส่เขาออก
เกือบไหมเกือบไหม
สักแปดฟัง
แม่เพิ่นให้น้องเต้นกับแบ่งไปซื้อเครื่องมาเข้าห้องเนาะ ว่าเข้าห้อง
ชื่อ
มาเช่าห้องใหม่ก็เลย
พันไปซื้อนะแม่พัน
ต้องซื้อเครื่องหยังเครื่องใช้มาใช้หลายอย่าง
ถอดน้ำตัวนั้นออก อีกนะ
ไปเลยพี่น้องไปสีหน้า ไปก่อนไปก่อน
ไปเดี๋ยวสิตำอันนี้ให้กิน
ตำพะโล้
ตำหอย
ตำมั่วเหรอ
โอ้ยเสียดายคือ ใช่บาสิตำค่ะ
เออมาจับนี่ข่อยสิตำแม่เฒ่ากิน
ตั้งมันไว้ดิ ตั้งไว้ก็ได้ตัว
เออตั้งก็ตั้ง มาท่านผู้ชม เข้าพิธีตำ
โอ้ยเราว่าแต่เขาพิธี
แป๊บหนึ่งท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง มันอยากข้าวโพดเนาะ ใจเย็นท่านผู้ชมใจเย็น
กระเทียมเด้
บางทีมีแต่นะ
กระเทียมอยู่ในห้องไปเอาแน่
สิไปเอาน้
อยากไปแต่แหละเออ
นี่
กระเทียม ตำถา
ไปดิ
ไปเต้นไปเดิน งานต้องเดิน
ำไปอีกเลย
เออ
ยังกันนู้นเนี่ย
แม่เฒ่ามาจังซี่เนาะเฮ็ดของกินให้แม่เฒ่าเฮ็ดของกินสู่แม่เฒ่ากิน แกงหน่อไม้เนาะแล้วก็ ตำหอย เดินเดิน
อีหยังเห็นตามมาพริกโทนี่ก็หาย
ดังก็จักเป็นหยังเนาะถึกหยังก็บ่ได้เป็นหวัดโลด เจ้าโคตรโชคดีเลยแหละผมบ่เคยเฮ็ดของกินให้ไผกิน
โอ้
แม่เราว่าสั่งเผ็ดๆจัดไป
ปืนมาเขาห้องน้ำน้ำบ่ทัน เห็นตามมาพริกซอยก็หาย แม่นบ่ว่าบ่เคย เฮ็ดกินให้ไผกิน
เคยเฮ็ดให้ไผกิน
ต้มอึ่งหั่นเด้ซั่นน่ะ
ฮะ
ต้มอึ่งหั่นเด
ต้มอึ่งคำซี่ต้ม้
แม่นบ่
ข้อยบ่ได้ต้ม
อืม
เอาขี้หมูกก่อน
อืม เฮ็ดให้ผู้สาวกินอีกแล้ว ไเห็นบ่ยุมันไปนะ
จะหน่อยตีโซ่แม่เฒ่าซะตีลูกสาวโซ่แม่เฒ่า
อ้าว โอ้ยเก่งเก่งคัก
พามืออรหันต์
เงินซื้อเกือบยังบ่พอี่
น ท่านผู้ชมน้องเต้น เพิ่นเดินเนาะมื้อนี้
มีแต่พวกผี
เพิ่นเดินเครื่องเนาะมื้อนี้ เดินเป็นพวก
เป็นแบบ ขนส่ง
สายขนส่งเนาะเดิน
แม่ลูกเดียวเบิ่ง
โดนซื้อของเนาะ
เบิ่งสภาพผัวก็ได้
ไปลงไปส่ง เปิดเลยส่ง
ฮะ
ตั้มแม่นะว่าสิเฮ็ดฮะคบกดเอาสางมาเบิ่งหาสู้เฮ็ดสางมึงแม่พุ่น
ปลาปูน
เย็นเท่านั้น
ใส่อีกแล้ว
โอ้ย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 
น้ำยาก็ใช้เป็นจนว่าเครื่องขวดเลย
ไม่ได้สิมัน
โอ้ย
ไม่ได้คนลนคนหลวงเบิด
คนเนี่ย คนเนี่ย
พรมนี่นะ
ผมกับผมติ
เออมันก็มีลายพรม
คนจะเอิ้นคนจะบอก
พรมลุมพรมเทิงเนาะก็มีลายคนลายพรม มันไม่ดีกินนะชูรสลาย
มาโดนคืนนะเนาะ แลนใส่
เออมันต้องกินได้ลายรส
น้ำมาน้ำนี่น้ำไม่บ่
เปิดไปเบิ่งได้เลย
น้ำด่างกระปุ่นบ่ดู อารมณ์บ่
อู้มันสิใส่ตอน
บ่ใส่ดอกเสียดาย
ปลาแดก
เอาคิดว่าสิใส่
เอาไว้คือ
นั่งมืออื่นไปบนตู้เย็นเนาะ
อุ้ย ตื่น
คนง่าย
ผู้ที่แกงใหม่ให้กับไปกินที่เล็ก
หมอบ่ขายนะเบิ่งหาเบิ่งบ่ ไปแกงของใหม่ก็ได้
ที่ไผน่ะที่มันเด้อ
โตของแม่อยากจะได้แกงหน่อย
เอามาทำไมนี่
เอียงใส่เบิดผมบ่ได้เอาไว้
อ้าว
ตามตอน
ใครกินปลาแดกกูเบิดไหมเด้อ แก้ว
กูดมยา กูดมยาอยู่หาจะได้มันจะกินดี
อ้าว
มันคือบ่ตอง
ก็ว่าอยู่
สาวออกที่สาวออกฟ้านสาวออก
เอออันนี้ตัวมันขาด อันนี้ใส่อีกเลย
เจ็บ
คอยปุ้งไหมเอียงกระเดือกกระเดือก
เอาน้ำใส่
ใส่แต่น้ำตา
อ้าวเฮ็ดมันเจ็บเนาะ
ไล่ กระว่านสุดเร็ว
ใส่บักนาว
อย่าตีกันเด้อ
จะบ่เคยเฮ็ดกินติ ว่าเขาหยอกกันจังซี่แหละ
แต่ก็ว่า
บ่จักว่าเขาหยอก
ลูกอย่าตีกันดูจังน้อยแม่เอามีดไปให้คนละดวง เอาใจเด้อ
แม่ซื้อมาแต่ตลาดดวงยามันบ่คูกันดู
เอออยู่ในห้องสองดวงใจเด้อ
น้ำลายแตกปาก หับบ่ได้น้ำลายแตกปาก
โอ้ย ว่าแม่เฒ่าได้แต่ก็ดีแม่เฒ่ายืนน้ำลายแตกมากสิมากกว่า
เอาเบิ่งซิมเบิ่ง
จีบจะได้คนบ่ใส่
ฮะ เออก็ซิมอันนั้นก่อน เอาเบิ่งซิมเบิ่งไหม
บ่เผ็ดว่ะ
หัว
โอ้ บ่เผ็ดบ่ฮะ
แซ่บ ยังกระปุ่นยังกระปุ่น
ลูกสาวให้เลยเฮ็ดแซ่บ
โอ้
เป็นตลกได้เนาะค่ะ
ไปอีกแล้ว
เอายั่ววันนี้พ่อ
พอดีเลย
ปั้นหนึ่ง
โอ้
นะโอ้
ฟันเห็ดบาดเดียว
เอาดอกนี้ด้วยดู
เด้อเอาลูกนะจังตำอันนั้นใส่
สิได้หัวหอยเด้
ห้าคนนะ
ใส่บัวหอยเด้
คู่เลยหัวหอย อ๋อ
จะเป็นไรอารมณ์เนาะ
จะมาเป็นจังสัน แม่เขาว่าอะไร
เผ็ดใช้ อันนี้แหละ เผ็ดเนาะ เบิ่งตีน อิหยังอะไรบ้านึกว่า
คันนี่
นึกว่าหัวโง่
โซ่นะจี้
นึกว่าหัวโง่แม่น
ตอนประเดี๋ยว
มันจะไปหา
แหม
ครึ่ง
นี่แหละเขาเอิ้นว่าสัว
ครึ่งกระสาบมึงดู
สัวเนาะคะแนนนี่สัวเอ้า มันดีดสู้เสียตากันได้ อ่ะยังก็บอกมาอยู่
เอาอย่ามันอันนี้เนาะ
เผ็ดก็พอเผ็ดเนาะ
เพชรแบบบอกเราว่าบ่เพชรเลย
ฮะจะเบิ่งยังเห็นมันหย่ออยู่มันถือกันนี่
ก็อาบที่น่ะ
ก็อาบมาเดี๋ยวนี้
มาแดงนี่ มาแดง
มันจะออกห่อนตอนนี้นี่แหละ
อ่ะแซ่บเดี๋ยววันนี้เอาไปทีมมันเลยไม่ต้องเค็ม
ซีเบิ้งบัดนี้ กูไม่ได้นอนไปสองเดือน
เอามีเงินก่อน ตอนนี้กำลังเก็บเงินเนาะสร้างหนังสร้างโตแล้ว
จากไปใช้เด้
ฮะ
จากไปใช้เด้
จะไปเที่ยวอยากไปเที่ยวเนาะไปเที่ยววันงามๆวันแบบได้พักผ่อนนะแบบว่าสิ่งแหละ
ไปนี่ซะจะเมื่อ เป็นจะได้เลย
ห้ามบอกอาการท่านผู้ชมเบิ้ง
เป็นหัวอยู่บ่
อย่าเปล่าแป๊บนึง
เอา
ยังบอก
ทำไม
พี่ก็สิ
คือใส่ข้าวมาคือ
ดื่มยำมาจังเอาไหมเบิ้ง
มาเบิ่งมา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อะไรวะ โอ้อะไรวะ
เออ
ไป
ไปพอแล้วมันอะไร มันเข้มเลย มันจะออกเข้มเข้มพอ หน่อย
เป็นตามหมด
อย่างในตีกันอยู่นั่นนี่เนาะ
ใช่ อันน่ะ
โอ้เห็ดขนาดล่าเลย
อีหยัง
เดี๋ยว
ไปบัดนี้
ให้ทำไปเท้าป่ะ
ดื่มหมอแกงมาใหม่เด้อเอาไว้เทสให้ไม่เท่ากินเด้อ
เนี่ยแหละ
แดงถือแดง
แม่เฒ่านี่ก็เป็น โอสังเกตผู้เด้กับหน้าผากเกตตลอด
สามนาทีบ่ว่าทันที สิเที่ยวไปตลาดเที่ยวไปตลาดเด้อบ่ได้ได้คันบ่ไปหาตู้เย็นนี่ตายได้ถูกตาย
ถูกเลย
เอา
ของมัก
<laughs> โอ้จีกตอน
จีมัก
จีกตอนแล้ว
อีกตอนแล้วอารมณ์ได้
จีมักนะ
ไปตึง
มักอีกตอน
กินต่างหมู่เพิ่นอ้า
ยุงกัด
เอาสิมา
สิช่วยเว้ย
มาเด้อมาเด้อ
มันต้องมาเด้อมาเด้อ
หน้าดำ
แต่ก็ผู้สี
อาสิบว่า
สีมือก็ดี
บ่
ฮะ ฮักถึง โอ้ยตายเลย ฮักถึง
หน้าไข่อะ เอากินเอาเลย
คนกินเนาะบ่แม่นดม
เอามาเจ้าดิเฮ็ดอ่ะห้าตีลูก
เอาเลยเลย
มา
หน่อย
กินน้ำกัน
อายไม่เท่า
อืม
อายไม่เท่า
ให้ไม่เถาไว้
นี่แหละ มักแบบ
ยังบ่ได้ตามใจ
คักบ่ แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
ตำหอยเสรีเนาะ หน่วยบักใหญ่บักใหญ่
แซ่บดี ปลาแดกก็แซ่บ
ไปตลาดย่างไปใส่ตัวนี้ก่อนหมู่
แซ่บที่สุดอยู่ที่ไหน
หวังมือหวังหวังยามมาพี่
โอ้ยมือฮะ
ล้างแล้ว หินสมอย่างดีผมได้
ชอบปลาแดกมึงนะ
สาวก็เบิ่งตัวนี้สาว
เบิดเลยเด้อ
จะหมดทุกโลดด้วยเนาะ
เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เผ็ดท่านผู้ชมออกหอนหมดเลย แซ่บเบิดอันนี้กิมส้มโอ้เผ็ดแห้งเลย เป็นหวัดแห้งเป็นหวัดแห้งเป็นหวัดตื่มอีก นี่เนาะเซแบงเพิ่นแกงหน่อไม้
แกงไว้พี่น้องแซ่บ
ของยากินตำสมเนาะตำหอยตำอะไรอย่างนี้แหละกระป่นแต่ตอนนี้สิกินข้าวเนาะแกงหน่อไม้กินข้าว แต่ว่าคำแซงตอนนี้ออกหอนอยู่เบิดหน้า มันถึงพริกเนาะนี่แดงเบิดนี่ โอ้บ่ไหว ต้องได้เมืออาบน้ำเมือล้างหน้าเมืออาบน้ำใหม่เลย เผ็ดออกฮ้อน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายท่านผู้ชมเราก็มากินข้าวนำแม่เฒ่าเนาะมากินตำเนาะ มาเฮ็ดตำให้แม่เฒ่ากินเนาะเราก็ สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาล่ะเจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมบ๊าย